ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาพบกับพี่เมย์นะคะ วันนี้ก็จะมากับ Drgreen ด้วยนะคะก็มากับเครื่องปรับแรงดันนะคะ ไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Microtek นะคะ จะเป็นรุ่นเพอร์นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ห้าหนึ่งสามศูนย์ นะคะ เป็นรุ่นที่สามารถรองรับแอร์นะคะ ได้ถึง สอง ตันนะคะ หรือว่า สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะ สามารถที่จะปรับและเพิ่มไฟนะคะ ให้อัตโนมัตินะคะ ไม่ว่าไฟจะตกนะคะ หรือว่าไฟจะเกิน ไฟจะกระชากมาแค่ไหนเนี่ย ตัวนี้สามารถที่จะปรับและเพิ่มให้นะคะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นรุ่นนะคะที่คนใช้กันเยอะมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดเนี่ยก็คือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับไฟเกินนะคะ ที่เข้ามาเนี่ยได้ถึงนะคะสามร้อยโวลต์เลยนะคะ แล้วก็ปรับและเพิ่มไฟไวมากๆเลยนะคะ บ้านใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ปลายสายนะคะ เดินสายไกล รากสายไกลนะคะ แล้วเจอปัญหาพวกไฟตกนะคะ ปัญหาไฟเกินนะคะ ปัญหาไฟกระชากอยู่นะคะ แนะนำให้มาใช้เครื่องกันไฟตก Drgreen นะคะ เพราะสามารถที่จะช่วยนะคะ ปรับและเพิ่มให้อัตโนมัตินะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยแก้ปัญหาไฟตกนะคะ ของอินเดียแท้นะคะ และสามารถที่จะทำไมคะ ช่วยคุณนะคะ ให้แก้ไขปัญหาไฟตก แก้ไขปัญหาไฟเกิน แก้ไขปัญหาไฟกระชากเนี่ยให้มันหมดไปนะคะ ถ้าไม่อยากให้เจอปัญหาไฟตกอีกนะคะ แนะนำมาที่ Drgreen นะคะ ปรึกษาแล้วก็สอบถามกับเราได้นะคะ ไม่ว่าบ้านคุณจะไฟตกนะคะ บ้านคุณอยู่ปลายสาย หรือว่าไฟกระชาก หรือว่ามีปัญหานะคะ บอกว่าไฟติดติดดับดับบ่อยนะคะ หรือว่าจะบอกมีปัญหาไฟดับนะคะ เราก็สามารถที่จะปรึกษาได้นะคะ เพราะว่าเรามีนะคะเป็น ยู พี เอส ด้วยนะคะ ที่ขายไปก็คือจะมีทั้งระบบ ยู พี เอส นะคะ ที่เป็นโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องกันไฟตกนะคะ จริงๆต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเครื่องกันไฟตกเนี่ยมีหลายรุ่นหลายราคามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นนะคะที่ใช้กับพวกปั๊มน้ำนะคะ หรือว่าจะไปใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปใช้นะคะกับปั๊มน้ำเนี่ย ปั๊มหนึ่งแรงนะคะ ปั๊มสองแรง ปั๊มสามแรงนะคะ ปั๊มสี่แรงห้าแรงก็ใช้ได้นะคะ หรือว่าจะใช้กับพวกปั๊มหอยโข่งนะคะ หรือว่าจะใช้กับพวกปั๊ม submerse อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ เพราะตัวเครื่องนะคะ เป็นตัวเครื่องที่วัตต์เต็ม แอมป์เต็มนะคะ แล้วก็ได้รับมาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ มาตรฐาน ซี อี นะคะ เราก็มีนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเอกสารเนี่ยเคยให้ลูกค้านะคะ ดูกันทุกคนเลยนะคะว่าเอกสารอ้างอิงนะคะ พวกมาตรฐานเนี่ยนะคะ เราเคยแบบเขาเรียกว่าเอามาให้เห็นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเข้าไปดูใน YouTube นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูในอ่าที่เราไปโพสต์ขายร้านค้าออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า Lazada นะคะ Shopee นะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ โอ เอ ก็เข้าไปดูได้นะคะ สินค้าเราพร้อมส่งแล้วก็มีสเปคนะคะ แล้วก็ขนาดสินค้าเนี่ยให้ดูทุกอย่างเลยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเป็นเครื่องกันไฟตกสำหรับแอร์ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ารุ่นแอร์เนี่ยเรามีหลายรุ่นหลายตัวหลายอย่างนะคะ จริงๆตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่อ่าเรียกว่าคนนิยมละกันนะคะ เพราะว่ารองรับนะคะแอร์ได้ถึงสองตัน แล้วก็การออกแบบดีไซน์ก็คือสวยมากนะคะ รูปลักษณ์ก็คือตัวสีขาวใช่ไหมคะขาวน้ำเงินอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากนะคะ ถ้าจะเอาไปติดในห้องนะคะ ในบ้านติดผนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเหมาะกับบ้านเรามากนะคะ ก็คือแบบเก๋ๆเลยก็ว่าได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับใครนะคะที่บ้านบอกว่าโอ้โหบ้านเนี่ยใช้แอร์เยอะมากนะคะบอกโอ้โหใช้แอร์แบบเยอะมากๆเลยนะคะ บอกอยากจะใช้เครื่องกันไฟตกนะคะ ให้ไปปรับไฟเพิ่มไฟนะคะ ก็ตัวนี้เลยนะคะ แบบเอาไปใช้เฉพาะจุดอย่างเงี้ยค่ะจริงต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือจะรองรับเนี่ยนะคะโหลดได้ถึง สิบห้า แอมป์ใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานนะคะกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเอาไปใช้กับอะไรคะ ไม่ว่าจะไปใช้กับพัดลมนะคะ หรือว่าจะไปใช้กับหลอดไฟนะคะ หรือว่าจะไปใช้กับอุปกรณ์พวกพัดลมหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ที่เราต้องการใช้นะคะ ที่มันไม่เกิน สิบห้า แอมป์ อันนี้สามารถที่จะไปใช้ได้นะคะ และแนะนำนะคะทุกคนค่ะว่าให้เอาตัวนี้นะคะไปใช้เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ระบายความร้อนธรรมชาติปรับอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ด้านในเนี่ยเป็นระบบรีเลย์รีเลย์จะปรับไฟไวปรับไฟเร็วนะคะ จะเหมาะนะคะกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ที่ต้องการที่ไฟแบบเขาเรียกว่าไฟที่นิ่งที่เสถียรนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยรีเลย์นะคะ ปรับไฟไวแล้วก็ปรับไฟทันนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าของคุณทุกตัวแน่นอนค่ะ อยากจะใช้อยากจะสั่งอยากจะซื้อนะคะ ก็สามารถที่จะ เข้ามานะคะคอมเมนต์ในไลน์นี้นะคะ หรือว่าคลิปนี้ได้เลยนะคะว่าอยากจะสั่งหนึ่งตัวนะคะสองตัวสามตัวก็ว่ากันไปนะคะ ก็คือสามารถที่จะไปใช้ได้ และราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้เนี่ย Microtek เอ้ Microtek Pearl นะคะ รุ่น ห้าสามศูนย์ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะตัวละ สี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ หลายคนก็คือจะถามกันมาเยอะมากว่า ราคานี้เป็นยังไงนะคะ ราคานี้ก็คือส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้นะคะ แล้วก็สินค้ารับประกันให้หนึ่งปีนะคะ หลายคนจะถามกันมาเยอะมากนะคะว่าเรื่องอะไรนะคะ อะไรเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะบอกอูอะไรเนี่ยมีหรือเปล่านะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าเรามีอะไรอยู่แล้วนะคะ ของเราเนี่ยเป็นผู้นำเข้านะคะ และก็ค้าส่งค้าปลีกนะคะ อะไรเราเนี่ยมีพร้อมนะคะ ที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเสียไม่ค่อยพังนะคะ ตัวเนี่ยไม่ค่อยพังนะคะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ทนนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่เกิดมาเขาเรียกว่าเพื่อที่จะปรับไฟเพิ่มไฟแล้วก็เพื่อที่จะอะไรคะ มาปรับไฟให้เรานะคะ เพื่อที่จะได้ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์อะไรเงี้ยพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยนะคะ ได้ทำงานได้อย่างปกติแล้วก็เสถียรนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากนะคะ บ้านใครไฟตกบ้านอยู่ปลายสาย เดินสายไกลลากสายไกลนะคะ เอาไปใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าบางคนจะถามว่าเออ Microtek Pearl เนี่ยหรือว่า Microtek เนี่ยมีแค่แอร์รุ่นเดียวหรอจริงๆเนี่ย Microtek Air นะคะ มีหลายรุ่นหลายตัวนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยลองใช้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะอาจะมีพวก ห้า เค สิบ เค ยี่สิบ เค สามสิบ เค ด้วยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเนี่ยทำไมคะ จะชอบหรือว่าจะพิจารณาว่าเออเนี่ยตัวไหนรุ่นไหนมันเหมาะกับที่บ้านเรานะคะ แต่จริงๆเนี่ยนะคะ ถ้าแบบเออยังไม่รู้ว่าตัวไหนรุ่นไหนมันเหมาะกับบ้านเรานะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาคุยนะคะในไลฟ์นี้นะคะ หรือว่าจะทักไลน์เข้ามาคุยก่อนก็ได้นะคะ จะเป็น ไอ ดี ไลน์เนี่ย แอส ไอ นะคะ D R G R W E N นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาคุยก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามนะคะ คุยกันเกี่ยวกับการใช้งานสินค้าเรื่องการติดตั้งก็ได้นะคะ แต่เรื่องการติดตั้งไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเราจะมีพวกแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ ใส่ไปในกล่องให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกน็อตเป็นพักเป็นพุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใส่ไปในกล่องด้วย แล้วก็จะแถมนะคะ เป็นอุปกรณ์นะคะ ก็คือเป็นสติกเกอร์ทาบวัดนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยทำไมคะ เอาไว้วัดเจาะผนังเนี่ย เพื่อที่จะยึดนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปเจาะแบบหลายๆรูอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้มันตรงไปกับตัวเครื่องเลยนะคะ ถือว่าง่ายมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็คือจะแถมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายนะคะ สายที่ต่อนะคะ เป็นสายที่ต่อช่องไฟเข้าเนี่ย เราจะแถมไปหนึ่งเส้นหนึ่งเมตรนะคะ แล้วก็เรื่องสำคัญก็คือช่องที่ต่อไฟออกเนี่ย เราจะเขียนบอกแล้วก็จะมีฝาปิดให้นะคะ ว่าช่องนี้เนี่ยเป็นสายลายสายดินสายนิวตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะเขียนจะแจ้งทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยทราบนะคะ เพราะเราจะเน้นเรื่องความปลอดภัยให้ลูกค้าด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะบอกว่าอยากสั่งอยากซื้อมากๆเลยนะคะ กับเครื่องกันไฟตก Drgreen นะคะ สอบถามหน่อยได้ไหมนะคะ อยากจะสั่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาคุยกันได้ปรึกษาได้นะคะปรึกษาฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เข้ามาปรึกษากันได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับใครนะคะที่บอกว่า Drgreen นะคะ ออกบิลแบบกับภาษีได้ไหมนะคะ สามารถที่จะออกได้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ อยากจะให้ออกบิลแบบกับภาษีได้คือแจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำไมคะเข้าโครงการงานราชการต่างๆได้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ หรือว่าบางคนบอกว่า อยากรู้วิธีนะคะดูนะคะว่าบ้านเราเนี่ยไฟตกอยู่หรือเปล่านะคะ ก็สามารถที่จะดูได้นะคะ ไม่ว่าจะทำไมคะดูอย่างเช่นหลอดไฟนะคะหลอดไฟเนี่ยเปิดติดยากไหมหลอดไฟกระพริบบ่อยไหมนะคะ หรือว่าจะเช็คนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ พัดลมเราเนี่ยการทำงานเหมือนเดิมอยู่อยู่หรือเปล่าใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะเช็คได้นะคะ ไม่ว่าจะเช็คอ่ะบางคนบอกว่าอยากจะลองเปิดพัดลมนะคะ ว่าเปิดพัดลมเบอร์สามเนี่ยนะคะมันหมุนแรงไหมนะคะ ตอนช่วงไฟตกเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะลองได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นไฟมันตกเนี่ย มันจะกดเบอร์สามนะคะ แต่การทำงานเป็นเบอร์หนึ่งแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าบ้านเราไฟตกนะคะ แนะนำนะคะให้มาใช้นะคะ เครื่องกันไฟตก เครื่องแก้ไฟตก Drgreen นะคะ ก่อนที่ทำไมคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านเราเนี่ยมันจะเสียหายหรือว่ามันจะพังนะคะ แนะนำนะให้มาเข้ามาคุยก่อนนะคะ เพราะว่าอะอย่างเช่น